สวัสดีครับพ้อกันยามมื้อเช้าพี่น้อง
เย
มาเบิ่งปลาเบิ่งปู
้ มา มาขายปูครับ
ปูหลายพี่น้องปู
ต้องเป่าเฮ็ดเลยได้นี่
ปูหลายหลายพี่น้อง ไปเอามามื้อเช้า
มันนั่นบ่พอจะเอาไปหลัง
มาหลาย
เออค่อยเอาเด้อ
ตายเป็นบ่ปะนุ่ยหมู่นี่
ปูหลายพี่น้องเพิ่น
ทับกันเนาะตากเอ้ยแฮงดี
ตอนเช้าจังซี่ล่ะพี่น้องเพิ่นมาแย่งกันซื้อแซวพี่น้องหลายหลาย
ทั้งคุณเดียวผมให้ไป
มันไปตายไป
คุณหลงฟังคุณ
ทางขุนทั้งป่าหมดไปไปทางขุนนะ
ตายแล้วคุณน้ำ
ตอนเช้าก็ซื้อกันปลาวุ่นวุ่นซื้อปูพี่น้องปูก็ขายดีดี เลี้ยงปูเด้อพี่น้องเลี้ยงปูเด้อ ปูหลายครับ กำลังเรียกแซวอยู่พี่น้อง
นี่หยังมาไทยเอาหยังมาไทยเอา
ไอ้วันเรียกเอาปลา
เรียกปู
ปลาขาวไปหมก
บ่
เรียกปูเรียกปูพี่น้อง
ตะวันเนี่ย กับปลาเร็วเนี่ยจังสิ
ปลาก็หลาย
ไอ้วัน
ลงลาย
ปลาหลาย
เรียกเอา
ลงลาย
ปลากระแยงน้ำเก็บเอาใส่ถุงยางเอาด้วย
ปูหลายพี่น้อง
ลงลาย
ไปหมกให้ตาหวัน
ขายคนนำแหน่แล้วขายคนลงเด็ดลงลาย
เฮ็ดปลาแดกไว้แน่ล่ะหลายๆ
ปูหลายพี่น้อง
ปลาแดกบนเฮ็ดหรือว่ามันน้อยดอกเพราะว่าเป็นรถคุณ
จังซี่
โอ้ยเจ้าเฮ็ดเพื่อเฮ็ดประเดกขายโลละหา
เขาขายไปแล้วพี่น้องมันยังเหลืออยู่
ขายไปเลย
เดี๋ยวเขาก็มาเอาอีกพี่น้องเดี๋ยวก็มาอีกแล้ว
อันนี้มันขาย
นี่จะปูพี่น้องปู
โลหะสิบ
ปูหลาย
มันบ่เลือกไว้
จะปูเด้อพี่น้องมาเอาเด้อมาเอาไป เช็ดดองเด้อพี่น้องมาดองปูเด้อ
รอจังเลยอ้อ
ออมก็ได้ดองก็ได้พี่น้องหลายหลาย
ลาบ
ไม่ได้พี่เฮ็ดด้วย
จะพาจามเอาปูตกกันละ
ไปสั่งไว้ก่อน
เอาตัวปลาคอหน่อยเลย
มันผู้ใดนี่
เขาเอาไปแล้วพี่น้องเที่ยวหนึงนี่เที่ยวสองมาอีกแล้ว
เงินขายปูขายปลาแล้วเอาไว้หันละ
ปลาฝนตกแห้งเมื่อคืนพี่น้องฝนตกอย่างหนักเลยเมื่อคืน
ปลาตัวหนักหลายลูก
ถ้าได้ปลากันหลายหลาย มาหาซื้อกันวุ่นๆอยู่ยามมื้อเช้าพี่น้อง
เอามาเมื่อมื้อนั่นล่ะเดี๋ยวนี้บ่ได้เอามาเป็นมือดอกเดี๋ยวก็เอาเข้ามาอีกเออเพราะ
เดี๋ยวจะน้อยก็เข้ามาอีก
เดี๋ยวก็เอามาอีกแล้ว
ว่าน้ำมันลด
ไปกรุงเทพเมื่อไหร่
เอาไปดองให้แปลงเอาไปดองให้ผัว
ปลาหลายพี่น้อง
ฮะไปกรุงเทพเมื่อไหร่ก็
เอาปลาเอาปูไป
เอาป่าเปียง มันข่อยบ่ได้สนใจ
ดองเด้อ
โอ้ยข่อยบ่ได้สนใจอย่าเฝ้า
เสียเออแต่เอาผมมันว่าถุงยางไม่มีถุงยางก็มีแล้วนี่แหละถุงยางหมดแล้ว
ว่ามันอีกว่าอัน นั่นก็ก็อยู่ก็มันมาปาก
ละมาเอาแม่
ไปดอง
เพิ่นกำลังจ่ายกันเชี่ยวๆอยู่พี่น้องจ่ายซื้อปูกัน
ไปบ้านของห้อง
เอา
เลือกเอาปลาแม่มึงเก็บเอา
ขายดีขายดี
เก็บ ตะวันหมก
มันเสียบบ่นี่มันมันมัน
เก็บเอาปลา
ปลามองกับปลาไส้
ฝนตกเมื่อคืนแห้งพี่น้องตกอย่างหนักเลยเมื่อคืน
สร้างให้คอยละตี
เออปลาไส้ดี
ปลา
นับแล้วนับแล้ว
เชี่ยวเลยผู้ใดปลาได้
อันนั้นปลาปลานั่นเด้ไปเจียงก็ไปเอาถุนนั่นน่ะ
นับลง
จะเรียกลังเรียกใส่
ตัวละบาทนี่
เลย
ถุงพี่น้องนับปู
เออ
เอาไปออมมันมันบ่น่ะ
ตัวละบาทเอา
เป็นนับเป็นปู
มันมันบ่มัน
นับเอา
นับเป็นปู
มันบ่
ตัวละบาทสร้างหยัง
ใส่ถุง
สั่งกันนั่นล่ะสนะไปไปมา
ตัวละบาทสร้างปูบ่สร้างดอก
ตัวละบาทพี่น้อง
เขาตั้งเขาเขาเขาไว้
คุณโลกว่า เจ็ดสิบโลเจ็ดสิบ
ตั้ง
ขายดีขายดี
ตีตัวละบาทนี่ตัวนี้มั่วไอ้พวกมั่วนี่แต่ว่าไอ้
อันนี้อันนี้ตัว
เออเดี๋ยวจะมาไทยเอาคอยกินคอยได้ต้องจานเบียร์มาก
สูงห้าสิบ มันสองกิโล
อย่าลืมเด้อพี่น้องช่องป๋าจันทร์พาลุย
อีหลีในกะละมังกูมึงอันอันอันแท้เอาบ่
ฉันได้เบิ่งได้ชมนำกันล่ะกด
เอาไปเรียกไว้ในกะละมังมาดอง
ไลค์กด แชร์กดติดตามช่องป๋าจันเด้อพี่น้อง มาเบิ่งปูกันยามมื้อเช้าพี่น้อง
โอ้ยข่อยเรียกไงในกะละมังเจ้าเจ้าว่าท่านเอาออกมันบ่
เอามาฮอดบ้านแล้ว เอามาหาซื้อกันวุ่นๆอยู่พี่น้อง
ข่อยว่ามันเอามาข่อยพี่น้องข่อยก็ได้เด้ข่อย
ซื้อกันหลาย
บ่ก็บ่ได้เอาได้หลักไปเลือกไว้ตั้งหาก
เอาถุงปลาใส่ถุง
เดี๋ยวมันเอามาให้มึงตัว
อันนั้นยังคือสั่งมาถุงจังหวัด
จับเอา อย่ามันหนีบมือมึงอีกเด้อ
ของฉันปลีเนาะเงียบตุยนี่นะเนาะเป๊ะ
ฮะ
โอ้มีแหละ
แล้วแล้วเปาบุญกิน
มาเขาอีดำเป็นยังไง
พระพี่น้ำเขาก็อยู่กรุงเทพพุ่น
เจ้า
เดี๋ยวมึงมึงอยู่
ล่ะ
บักฮุงบักฮุงลืมบอกเอาบักฮุงมาให้ป้า
กับหลานก่อน มึงอยู่กับหลาน
เออ
ตำ
กับลูกอีดำ
ไปเอาดอกว่าสั่น บ่มีบักฮุงฮอดตำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาเอาดอกเข้ามาเจ้า
หวยเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิติดมาให้ดอก
แล้วกูจะลงไปเรียนน้ำดอก เวลาเขามาปีใหม่เวลา
เอาเก็บใส่เทียร้านนี่
เออ
เดี๋ยวไปเปลี่ยนอันนี้ก่อนเปลี่ยนสี
เอามาให้ดอก ใส่ปลีแล้วให้ปลาเจ้าเหนียวน่ะ
กูว่า นะกูว่ามันสิเที่ยวไปหาทางพ่อเที่ยวไปหน้าหรอกยากมัน
ปลาเราใหายเจ้าน่ะ
มันก็อยู่ไกลกันหรอวะ
เออหีแมงหนีบอีก
ตะวัน
ก็ไผ
แล้ว
ไปก็บ้านไหนบ้านแจ้น
แต่ว่ามันมีถุงไงมันเทโจกแค่เดียวว่าต้องหนีบแม่
บ่เหลวบ่ไกลกันบ่ย้านไปอยู่พุ่นหรอบ่
ไปอยู่ปีใหม่มันถึงไปอยู่แล้ว
บ่ มันได้เมียอยู่พุ่นบ่
ปีใหม่มันถึงข้าวคือความยัง
ไปอยู่พุ่น กิจการมันดีอยู่ดอก
ออกจากบ้าน
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้องตอนนี้ก็สิ
บ้านนั้นเขาบ้านแค่นั้นเขาไปเฮ็ดของ
เม็ดก็สิไปปล่อยมาอีกแล้วพายุมันเข้าพี่น้องพายุเข้า พายุกำลังเข้ามา
หัวปวดตัวตายออก
ขายดีแล้วพี่น้องขายปลาช่วยขาย
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วจี
หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้เดี๋ยวก็เอามาอีกเดี๋ยว ฝนกำลังมาแล้วเดี๋ยวเขาเอามาอีก
แปลง
หลายหลายพี่น้องกูหลาย
สี่สิบเอา
ก็ไม่เห็นหนา
อันนี้หมู่บ้านขายได้สามร้อยคนตัว
ดี
เออ
เนี่ย
เออนี่เอาไปสามร้อยสี่ร้อย
บางนี้ถ้าเอาจากบาทหนึ่ง
เอาไปสองเที่ยวแล้ว
ก็ไปก็ไป
เขาก็ขังไว้อีกด้วยล่ะ
ก็ไปกรุงเทพ
ว่าเป็นสิว่าบ่หมดเออก็ตามก็ขังไว้นี่ละเนาะบอกคือ
ไปค้างไว้
เออ
ก็เรียกตัวการเขา
ขังละเอาเนี่ยแปล
เดี๋ยวตัวการเขาตัวการ
ขังไว้ตัวขายน้ำแดง
ปลาหน่อยไปเฮ็ดปลาแดก
อีกตัวเออมันขึ้นตัวก็ขังไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ไปปลากิน
ร้านซื้อปลากันอยู่พี่น้องปลาหลาย เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ไปคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ฝนใกล้สิมาแล้ว
อันนี้สี่สิบ
ส่ำนี้ล่ะ
อันนี้ก็สิขังไว้นี่ละ
ขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมนำกัน ช่องป๋าจันทร์พาลุย สำหรับคลิปนี้ก็ขอส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
ขังไว้ทั้งสี่แล้วเนาะ
ไปคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่
เดี๋ยวพี่ปอมาเอา
ขอบคุณหลายๆที่พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันขอบคุณ
เอา เอาตัวนี้เอาตัวตาย
หลายๆสวัสดีครับ
ตัวตายเดี๋ยว
เอามาตัวตายไหม